สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ขอเอาใจเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนที่เป็นสิวกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าหลังไมค์ inbox กันมาเยอะมากว่าพีชคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นสิวแต่เราก็อยากแต่งหน้าอยู่อยากสวยเด้งออกจากบ้านอยู่ มี cleanser หรือ makeup remover ตัวไหนที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวและผิวแพ้ง่ายบ้าง ที่สำคัญย้ำทุกคนย้ำเป็นเสียงเดียวกันว่าขอถูกและดีนะคะ วันนี้นะคะพีชก็เลยจะมารีวิวของที่พีชคิดว่าเป็นของที่ถูกและดีแล้วก็เหมาะกับการทำความสะอาดเครื่องสำอางที่สำคัญคือผิวแพ้ง่ายเป็นสิวก็ใช้ได้ค่ะตรึงนี่เลยค่ะ Biore Perfect Cleansing Water สูตร Acne Care นะคะ หรือที่พีชเรียกสั้นๆว่าสูตรน้ำเกลือนะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่ที่ทำออกมาเพื่อคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายบอบบางโดยเฉพาะเลย คือต้องบอกกันว่าตัวพีชเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของ Biore ในพวก cleanser line ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น cleansing oil cleansing water cleansing milk cleansing wipe นะคะ หรือว่าโฟมล้างหน้าของเขาพีชใช้มาหมดทุกตัวแล้ว แล้วก็ซื้อซ้ำไม่รู้กี่ขวดแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ตัวนี้มาเนี่ยเราก็รีบลองเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะสิวพีชจะไม่ได้เยอะเหมือนช่วงสมัยเป็นนักเรียน หรือว่าเด็กๆออใสๆฮอร์โมนพุ่งพรวดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีช่วงที่เป็นประจำเดือน หรือว่าเดินทางบ่อย พักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเป็นช่วงที่เป็นสิวง่ายมากๆ ผิวบอบบาง แล้วก็อยู่ๆก็จะแพ้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นช่วงนั้นเนี่ยพีชจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เข้มงวดกับการใช้สกินแคร์มากๆ เลือกแบบเลือกแล้วเลือกอีกคัดสรรเฉพาะตัวที่เรามั่นใจว่าเป็นสิวแล้วเราจะไม่แพ้เราจะไม่เห่อเราจะไม่หนักไปกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ได้รับมาก็ลองเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าชอบมากแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ชมกันในคลิปนี้ค่ะ และสำหรับ cleansing water ของ Biore สูตร Acne Care ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมหลักสำคัญ 2 อย่างที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ cleansing water เนี่ยแตกต่างจากสูตรทั่วไปนั่นก็คือน้ำเกลือธรรมชาติค่ะ แล้วก็ใบชิโซะมิ้นท์จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง 2 สิ่งนี้นะคะพอรวมร่างกันตุ้มเนี่ยนอกจากจะทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดแล้ว นางยังช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวอีกด้วย และนอกจากนั้นนะคะ cleansing water ตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสีนะคะ รวมถึงมีค่า pH ที่เท่าเทียมใกล้เคียงกับผิวหน้าของเรา ดังนั้นเวลาที่เช็ดไปเนี่ยจะไม่รู้สึกแห้งตึงหรือว่าลื่นๆ ก็จะมีความรู้สึกแบบเอ้ยสบายผิวเหมือนเราล้างน้ำเปล่าจริงๆ
เพียงแค่กด 2-3 ปั๊มต่อสำลี 1 แผ่นนะคะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วใบหน้าเลย แค่นี้นะคะก็สามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดแล้วค่ะ แม้แต่เครื่องสำอางที่ติดทนมากๆอย่างมาสคาร่าหรือว่าอายไลเนอร์ที่เป็น waterproof นะคะ ก็สามารถที่จะเช็ดออกได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ
ย้ำกันอีกครั้ง confirm กันอีกทีว่าอันนี้ดีงามของจริงเลยค่ะ คือต้องบอกว่าถึงแม้ว่าพีชจะไม่ได้หน้าแหกหน้าเห่อเป็นสิวอะไรมากมายอย่างตอนนี้นะคะ คือเราก็รู้สึกว่าการที่ใช้อะไรที่มันอ่อนโยนเหมาะกับผิวที่บอบบางแพ้ง่ายอยู่แล้วเนี่ย ก็จะช่วยลดโอกาสการหน้าแหกหน้าเห่อขึ้นมาได้นะคะ ที่สำคัญคือนางราคาน่ารักมากๆ เพราะอย่างขวดใหญ่เนี่ยคือ 300 มิลลิลิตร ราคาแค่ 390 บาท แล้วเขาก็จะมีไซส์เล็กอีกอันหนึ่งสำหรับพกพาเดินทางไปไหน 90 มิลอยู่ที่ 129 บาทแม้ถูกและดี confirm ยืนยัน ฟันธงค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้าไปอัปเดตข่าวสารผลิตภัณฑ์ของ Biore กันได้ที่แฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ของ Biore นะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้ละกันรวมถึงใน description box ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มีอะไรอยากจะให้พีทมาเมาส์มอยแนะนำรีวิวกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ